水に落ちたもののように、あがけばあがくほど暗く冷たき深海に落ちる。やはり、わらわの気のせいじゃなかった。
เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงรอติดตามเกาะ Inasuma หรือแมปใหม่ของเกม Genshin Impact กันแล้วใช่ไหมครับผม เพราะโดยส่วนตัวนั้น ผมก็รอเมืองนี้อยู่เช่นกันนะครับผม เอาละครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา วันนี้ไทโยคุงจะพาไปดูบันทึก Inasuma ฉบับที่ 1 กันนะครับผม บันทึก Inasuma ฉบับที่ 1 ไฟฟ้าที่แสนลึกลับ การเดินทางสู่ Inasuma กำลังจะเริ่มต้นขึ้น ในดินแดนที่มีความเกี่ยวพันกับไฟฟ้าแห่งนี้ จะมีอะไรรอพวกเราอยู่กันนะ ตามมาดูกันได้เลย อันดับที่ 1 ค้นพบอิเล็กโตรกรานัม ทันเดอร์ซากุระบาว ในเกาะของ Inasuma นั้น เราจะสามารถพบทันเดอร์ซากุระบาวกระจัดกระจายอยู่ทั่วหมู่เกาะ ใช้พวกมันเพื่อเรียกวิญญาณลึกลับที่เรียกว่าอิเล็กโตรกรานัมให้เข้าร่วมเดินทางไปด้วยกัน และนี่ก็คือรูปภาพของอิเล็กโตรแกรนัมนะครับผม แต่อิเล็กโตรแกรนัมจะสามารถติดตามนักเดินทางได้ภายในระยะเวลาที่กำหนดเท่านั้น ดังนั้นโปรดใส่ใจกับระยะเวลาของมันให้ดี Secret Sakura อย่าลืมขึ้นไปบนยอดศาลเจ้าแกรนนารุคามิ ที่นั่นนักเดินทางจะได้พบกับ Secret Sakura ที่งดงาม เป็นที่ที่ดีมากเลยละ ในขณะที่เพลิดเพลินกับทิวทัศน์แล้ว ในขณะเดียวกัน Secret Sakura ต้นนี้ยังเป็นสถานที่ที่ใช้เพิ่มเลเวลของพรแห่งซากุระศักดิ์สิทธิ์อีกด้วย เพื่อช่วยให้อิเล็กโตรแกนัมได้พลังที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น อิเล็กโตรสกิล เมื่อมอบอิเล็กโตรสกิลที่ได้รับระหว่างการผจญภัยใน Inasuma ให้กับ Secret Sakura จะสามารถเพิ่มเลเวลของพรแห่งซากุระศักดิ์สิทธิ์ได้ เมื่อเลเวลเพิ่มขึ้นจะได้รับรางวัลที่สอดคล้องกันอีกด้วยนะ อย่างที่ 2 ประโยชน์ของอิเล็กโตรกรานัม ระหว่างการผจญภัยอิเล็กโตรกรานัมจะสามารถให้ความช่วยเหลือนักเดินทางได้ดังต่อไปนี้ การใช้ Thunder Spear Thunder Spear มีรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับผม ใน Inasuma มักจะเห็นของแปลกๆ ที่ลอยอยู่ในอากาศที่เรียกว่า Thunder Spear หากอยู่ในระยะของ Thunder Spear และมีอิเล็กโตรกรานัมหรือติดสถานะไฟฟ้าอยู่ จะสามารถเคลื่อนที่ไปยังทิศทางของ Thunder Spear ได้อย่างรวดเร็ว ใช้ Thunder Spear จะทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว ดุจดังสายฟ้า เป็นวิธีที่มีประโยชน์มากๆเลยล่ะ คำแนะนำคือ นักเดินทางสามารถสังเกตความสว่างของไอคอนพิเศษที่ด้านล่างของหน้าจอ เพื่อตัดสินใจว่าจะสามารถเคลื่อนที่ไปยัง Thunder Spear ได้หรือไม่ ข้ามผ่าน Thunder Barrier Thunder Barrier ใน Inasuma ที่กั้นไม่ให้คนเข้าไปนี้เรียกว่า Thunder Barrier หรือ Barrier สายฟ้า แต่หากมีอิเล็กโตรกรานัมร่วมเดินทางอยู่ด้วยแล้วก็จะสามารถทะลุผ่าน barrier เข้าไปสำรวจข้างในได้ สังเกตเครื่องหมายภายใน Thunder Barrier อย่างระมัดระวัง ดูเหมือนว่าจะมีความแตกต่างอย่างเล็กน้อยใช่ไหมล่ะสำหรับ barrier ที่ทรงพลังกว่าเดิม นักเดินทางจะต้องพกพาอิเล็กโตรกรานัมที่แข็งแกร่งกว่าเดิม เพื่อข้ามผ่านมันไปให้ได้ หากนักเดินทางพบกับ Thunder Barrier ที่ไม่อาจข้ามผ่านได้ โปรดอย่าลืมไปที่ Secret Sakura เพื่อเสริมความแข็งแกร่งของอิเล็กโตรกรานัม Thunderstone ในบางครั้ง Thunder Barrier ก็ผนึก Thunderstone ที่จะสามารถสร้างความเสียหายต่อเนื่องเอาไว้ได้ อิเล็กโตรกรานัมจะสามารถระงับพลังของ Thunderstone ได้ชั่วคราว เพื่อป้องกันไม่ให้นักเดินทางได้รับความเสียหาย หากนักเดินทางพบว่ามี Thunderstone อยู่ด้วย โปรดระมัดระวังอยู่ใน Thunder Barrier นั้นไม่ให้นานเกินไป การป้องกันจาก Braille Thunder ระวังตัวด้วย บางพื้นที่ใน Inasuma มีความเข้มข้นของธาตุไฟฟ้าสูงเกินไป ในขณะที่อยู่ในพื้นที่เหล่านี้ คุณจะค่อยๆสูญเสียพลังชีวิตไป ซึ่งปรากฏการณ์นี้ถูกเรียกว่า Braille Thunder ใช้อิเล็กโตรกรานัมเพื่อป้องกันความเสียหายที่เกิดจาก Braille Thunder Thunderwood มีหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผม Thunderwood เป็นต้นไม้ที่มักพบในพื้นที่ที่มีความเข้มข้นของธาตุไฟฟ้าสูง การยืนใต้ Thunderwood จะสามารถหลีกเลี่ยงความเสียหายจาก Braille Thunder ได้ ในการเดินทางจะสามารถค้นพบสิ่งที่น่าสนใจมากมายที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้า เช่น อิเล็กโตรซีเรีย สิ่งเล็กๆที่ลอยอยู่ตรงหน้านี้ดูคล้ายคลึงกับซีเรียอยู่ไม่น้อยเลยนะ สิ่งมีชีวิตมหัศจรรย์นี้มีชื่อว่าอิเล็กโตรซีเรีย เมื่อนักเดินทางเข้าไปใกล้ มันจะเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว หากตามพวกมันไปจนถึงที่หมาย อาจจะได้รับโชคอย่างคาดไม่ถึงก็ได้นะ ดังนั้นต้องตั้งสมาธิให้ดี อย่าคลาดสายตาจากพวกมันล่ะ และส่วนที่แตกต่างจากสิ่งที่เคยพบในเทวัตก็คงเป็นหินที่มีพลังงานไฟฟ้าที่สามารถค้นพบได้ใน Inasuma บางทีการใช้ปฏิกิริยาธาตุบางอย่างกับมันอาจเกิดอะไรขึ้นก็ได้นะ ก็จบกันไปแล้วนะผมสำหรับบันทึก Inasuma ที่ 1 นะผม ก็จะเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับแมป Inasuma ที่กำลังจะเข้ามาในอีก 5-6 วันนี้นะครับผม ก็ส่วนตัวแล้วผมก็ตื่นเต้นอดใจรอแทบไม่ได้เลยนะครับผมแต่ยังไงก็ผมก็แอบดองเพชรไว้ทำคลิปนะครับผม <laughs> ไว้ทำคลิปเปิดอายากะนะครับผม ผมกำลังเล็งตัวนี้อยู่เลยนะครับผม โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมกด Subscribe นะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะผมก็สำหรับวันนี้นะผมก็ต้องไทโยคุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ก็สวัสดีครับผม